น้อยเข้าทุกวันนะ 198 ท่านแล้ว อ่ะ อีก2คน อ่ะ จะ200หรือเปล่า อ่ะ ใครเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่ะ ตำลาวงวดที่แล้ววันศุกร์อยู่เข้ารูด9เนาะแต่งวดก่อนนะเข้าตัวเจาะเลยนะคะ ฝากแม่แม่พี่ๆพิมพ์ขึ้นมาหน่อยค่ะ มีใครคิดถึงกันบ้าง ลาวงวดที่แล้วออกอะไรคะ ตำลาวงวดที่แล้วออกอะไรคะ ลาวงวดที่แล้วแล้วก็หุ้นนี้เดี๋ยวรอ ลาวนะคะ วันนี้ตำลาวค่ะ วันนี้วันที่22นะคะ67นะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาธูปอยู่จุดกี่ตัวคะจุด4ตัวค่ะ เลขธูปมาแล้วสวยมากนะคะยูกล่าวว่ายูจะเอาเลขธูปตัวแรก มาลงในใบ งวดที่แล้ว4ตัวออกอะไรคะแม่4ตัวตรงๆนะงวดที่แล้ว4ตัวตรงๆออกอะไรคะ เลขฝันวันนี้เมื่อคืนยูฝันเห็นตัวเลขสีแดงเลยค่ะเป็นเลข14 14ค่ะ ลาวพัฒนานะคะยูบอกว่ายูจะ ฟันตัวเลขเลขธูปตัวแรกนะคะยูได้8นะคะวันนี้ ฟันที่8รองที่1นะคะเลขฝัน เลข8เอามาจากเลขธูปส่วนเลข1ยูจะเอามาจากเลขฝันนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสำหรับหลักสูตรเนาะ18ทำไมมา18แล้วลูก มีมานี่206 คนแล้วดีใจจัง โอเค คือยูคุยกับตัวเองไว้ว่ายูจะเอาเลขฝันกับเลขธูปมาฟันรัฐบาลลาวซึ่งลาวตัวแรกยูจุดได้890เนาะแล้วยูก็เลยฟัน8นะคะส่วนเลข1เอามาจากไหนตำลาวเลข1ยูเอามาจากเลขฝันนะคะยูล้วงไหได้15เนาะ51แล้วก็เลขฝันเห็นตัวเลข14ยูก็เลยเอาตัว8กับ1มานะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะไปที่8วันนี้สำหรับตำลาวนะคะเลขชุดนะคะอยู่ไปที่ เลขทูปนั่นแหละ890มา890โอเค สูตรบวกลบ1แต้มนะคะตำลาวมาบ่อยมากงวดที่แล้วออก9528บวกลบ1แต้มนะคะได้ตามนี้นะสำหรับตัวเด่นนะคะดูค่ะเด่นที่3971นะคะ3971ยูจะเอา3971พวกนี้มาใส่ในใบ เอาง่ายๆค่ะ ไปเลยค่ะ17นะคะแล้วก็16ชอบมากๆคือ16นะคะ16 14 10 10 0มันมี 9% ที่จะมา0นี่เคออเผื่อวะอ2บอ ฟันเลยนะคะรัฐบาลนะคะลาวและก็ 8กับ1ขออนุญาตนะคะตัวเน้นไปที่82ออกแล้วอ่ะอาจจะเป็น89ไหม86 82 87 87มาบ่อยนะคะแล้วก็84 84อ่ะ3ตัว581สวยมาก เลขฝัน14นะคะทุกคนเลขฝันคือ14เอาไปเลยจ้ะ14ค่ะโอเคเราได้แค่นี้แม่ ฟันที่8รองที่1ฟันที่8รองที่1นะคะ รัฐบาลลาวชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะนี่แค่อีกออก556นะคะเนาะมันต้องอยู่ดีวันนี้มี16ไหม โอเค อุ้ยเลขธูปปู่ให้แค่นี้ค่ะทุกคนตัวที่4ใครเห็นไหม อ่ะเลขธูปเลขชุด เนี่ยมืดเห็นเป็นตัวไหนคะเลขธูปตัวที่4เลขธูป890อะไรเอ่ย ตัวเพื่อนี่5เหรอ8905เหรอคะ อ่ะตำลาวได้แล้วนะคะ รูด80 บาทรูด1รูด80 บาทรูด1 5 บาทค่ะเบาๆเบาได้เบานะคะวันนี้ยูเชื่อว่าตาน้อยยูน่าจะปังแล้วแหละวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะวันก่อนยิงเข้าหมดเลย อ่ะตำลาวนะคะเลข8เอามาจากเลขทูปตัวแรกนะคะสำหรับเลข1นะคะยูเอามาจากเลขฝันว่ายูฝันชอบตัวนี้เนาะมีแต่1นะคะวันนี้เด่น1ตัวเน้นขีดแดงคือ84และ16นะคะชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านอันนี้สูตรแม่ๆพี่ๆหลายๆท่านสามารถเอาไปใช้เองได้เลยที่บ้านงวดที่แล้วออก9528บวกลบ1แต้มนะคะมันจะเด่นที่9และ7ยุคเลยเอาหลัก9หลัก7นะคะมาใส่ในใบเนาะ ก็นี้เลยนะคะได้17 9ยูเอาตรงๆยูไม่ค่อยชอบเลข9เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าเลข9ไหลอยู่ อ่ะเลขชุดนะคะได้แค่นี้เนาะตามนี้เลย ชอบไหมคะ890อะไรเอ่ย8905ไหมคะ8905ไหม8905ไหมคะเลข ทูป890 890เนาะอ่ะตัวที่4เป็นเลข5นะ ตัวที่4เป็นเลข5นะคะมีใครมองเห็นไหมคะ โอเค8905นะคะชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาติดตามเพจใหม่เพจนี้นะคะ เล่ฝันว่าได้เลี้ยงเด็กนะคะมี1มี4ค่ะฝันเลขเด่นเด็กนะคะเด็กผู้หญิงเด่นที่14เด็กผู้ชายเด่นที่12 13นะคะฝันเห็นเด็กผู้ชายเด่นที่12 13เด็กผู้หญิงเด่นที่14นะคะ โอเคอันนี้องค์ปู่ท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะที่บ้านสวนนะคะก็บารมีองค์ปู่เด้อวันนี้เด้อรายแรกนะคะรายนี้ขอให้ลูกนำพาคนที่ติดตามมันหมานเด้อปู่เด้อ ปังๆกันเมื่อนี้นะ890เพิ่นเฮอนะ 8905 ว่าสัน 8905 นะคะ โอเค วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มันหมานกันนะคะ มันหมานปังๆ กันเด้อ มันหมานปังๆ กันเด้อเจ้า โอเคค่ะ ผิดถูกอะไรก็กราบขออภัยอย่างสูงนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แม่ๆ พี่ๆ ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันอีกทีนะคะ โน่นเลยวันศุกร์นะคะ ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ ค่ะ สาธุค่ะ